สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม เอ่อ INSIDE นะฮะ เป็นเกมใหม่เลย โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีโหลด ไม่มีอะไรเลย ไม่มีนะ ออปชั่น ออปชั่นเลยเนี่ย มาถึงเล่นเลย โอเค เล่นเลยก็เล่นเลยฮะ เราจะได้รับบทเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะ มันเป็นเกมจากผู้สร้าง LIMBO นะฮะ เรามาดูกันเลยดีกว่า ไอ้นี่ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะฮะ มันชื่ออะไรเนี่ย เราตั้งชื่อให้มันไอ้สองแล้วกันฮะ ไป การผจญภัยของไอ้สองกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ มันไม่เกิดอะไรเลย มันให้เล่นเลยเนี่ย โดดได้ด้วย มา ดูซิจะมีว่าจะเจอสิ่งใดฮะ โห คล้ายๆ LIMBO นะเนี่ย ปั๊บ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  นี่ movement ดี movement ดี มีใช้ไปกับครึ่ง ปั๊บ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  นี่ เกมสยองขวัญดูซิ LIMBO ก็ไม่สยองขวัญมาทีนึงละ เกมนี้มันจะสยองขวัญไหม อะไรอ่ะ รถไฟเหรอ ข้ามได้ไหมเนี่ย โอ้ รอดได้ รอดได้ ปึ๊บ โอ้ โอเค โอเค ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ มัน มันจับคนไปไหนอะ เอ๊ะ มันยังไงกันเนี่ย เอ๊ะ มันเหมือนมีจับคนไปทำอะไรด้วยฮะ อะไรวะเนี่ย ก็จะ เหมือนเราจะอยู่ในป่านะฮะ เหมือนเรากำลังหนี หนีอะไรหรือเปล่า เฮ้ยจะ เฮ้ยปั๊บ แน่ อะไร อะไร รู้ดีพิมพ์นิยม อย่า อย่ารู้ดีพิมพ์นิยม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะไปละเว้ย ไม่ได้กินข้าวง่ายหรอก มา เราน่าจะหนี เป็นการหนีอะไรนะฮะ เท่าที่เห็น โอ้ มีการดัน มีการดัน มีหมาด้วย เฮ้ย เหมือนหมารู้ไง หมาลุกเว้ย หมารู้หรือเปล่า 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 ไม่รู้ โอ้ย สบาย สบาย เอ๊ะ ทำไมหมามันทำเหมือนรู้วะ อ๋อ อ๋อ โอ้โห ล้มทีเข่าเสื่อมพอดีเฮีย เฮ้ยจะ เอาเฮ้ย เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย ต้องวิ่งเหรอ อ๋อ หรือ หรือยกกล่อง อ๋อ ดูไม่ออกว่ะ โอ้เรื่องราวซับซ้อนเหมือน LIMBO เลยความรู้สึก เฮ้ยจะนี่ เออจะปุ๊บนี่ ฮะ มันมีใครส่องไฟ ไหนดูสิ ลองไปดูหน่อย โอ้ มีว่ายน้ำด้วยเหรอ เฮ้ยหมาเฮ้ยหมามาหมามาเพื่อนหมามาอุ้ยอุ้ยโว้หมามา อุ้ยเสียวเสียวโหหมามาเร็วมาก ตอนก็ว่าตอนแรกว่าตัวอะไรว่ายน้ำมาโหนึกว่าจระเข้ หมาว่ายน้ำเร็วจังเลย มา มาอีกไหมเนี่ย เรากำลังอยู่ในป่าโอ้โหตะกี้เสียวมากเกือบเกือบโดนหมาแดก หมาดุจังเลย พี่ก็โหดไปนะหมา มีมีอีกไหมเนี่ย เอ๊ะทำไมเหลียวมองฝั่งนั้นมีอะไรเหรอ เฮ้ย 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 เฮ้ยจะเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ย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 หลบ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  ไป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  โอ้โหมาส่องอย่างนี้เลย แก๊งแก๊งรักเด็กหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันมาส่องหาอะไรเนี่ย เฮ้ยจะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมาจอดตรงนั้นแล้วจะไปยังไง จอดอย่างนี้ก็เห็นดิ อุ้ยอุ้ยมันลงได้ยินเสียงคนลง อุ้ยได้ยินเสียงคนลงไม่ใช่แค่คนลงมันวิ่งมาแล้วเฮ้ยไอ้สองวิ่งจะปะอุ้ยจะปะอุ้ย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 วิ่ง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  โอ้โหเดี๋ยวมาอีกคันโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหยิงกูไม่บอกกล่าว ฟังลูกเมียเขาด้วย ไม่บอกว่าคันที่สองมึงยิงเลยกูนึกว่าจะลงมาไล่เหมือนคันแรกโด เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ต้องรอเหรอ น่าจะต้องรอนะฮะคันคันที่คันแรกไอ้คันที่สอง เห็นไหมเนี่ย เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงนะเฮ้ยอย่า เฮ้ยจ้ะอู้จะวายอุ้ยเสียวเสียวเสียวโอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นไอ้สองวิ่งไอ้สองวิ่งมันมาอีกแล้วเดี๋ยวนั่นหมาใช่ไหมกูล้มกูล้มเดี๋ยวเดี๋ยวกูล้มอ่าอ่าโดนหมาแดกเออ อร่อยเลยไหมมึง โอ้ โหมันเริ่มตรงนี้เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอารู้แกละรู้แกละ มีเดินเดินสะดุดด้วยโอ้โหไม่ทันสังเกตก็เห็นทุกทีไม่เห็นสะดุด เดี๋ยวจะรอก่อนละรอก่อนแป๊บนึง รอก่อนแป๊บนึงแล้วก็โกยละฮะโกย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 เฮ้ยจับ เร็วเร็วเร็วไอ้สองวิ่งไอ้สองวิ่งเร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยจะปะถูย movement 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 ดี นี่ก็ยิงจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่ามีตอไม้ สะดุดเว้ย โอ้โห ตอไม้ขนาดนี้กูพลาดได้ยังไง หมา เฮ้ย ใกล้แล้วหมา เฮ้ย จะโอ้ยชัวร์ หุยเสียวสวย เออ ให้มันตื่นเต้นหน่อย ได้ตื่นเต้นหน่อยสยองขวัญมันก็ไม่สยองขวัญนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าส่องอย่างนี้ทำไง ดำน้ำได้ไหม อ๋อ ดำได้ฮะ เฮ้ย มึงยิงโดนเหรอเนี่ย กูดำน้ำอยู่นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ต้องดำลึกๆเหรอ อ่ะ ดำลึกๆ ดำลึกๆ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้ มีกระอึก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 เหมือนมันหายใจไม่ออก หายใจไม่ทัน โอเคฮะ โอเค เฮ้ย เกมนี้ได้ตื่นเต้นอย่างเนี้ย ได้ตื่นเต้นอย่างเนี้ย ไอ้สอง ไอ้สอง เอ็งไปทำอะไรมา หรือหนีอะไรมาเนี่ย เฮ้ย น่าจะหนีอะไรมามากกว่า อะ อะไรเนี่ย หมูเหรอ จับได้ไหมอะ ไม่ได้ เหมือนคนอื่นโดนจับไปหมดแล้วนะฮะ เหลือแต่ไอ้สองคนเดียว จอมแจมจอมแจมฟึบนี่ มูเมนต์ มูเมนต์ เรื่องวิ่งนี่ขอให้บอก ชำนาญนัก โอ้เกมสวยสดงดงามนะฮะ ผมว่าเป็นเกมที่โอเคทีเดียว เข้ามาในอะไรไร่ข้าวโพดเหรอ ทำไมมันสูงจังเลยวะ ประเด็นคือถ้าหมามาไล่ในนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้ดู มี มีอะไรไหม มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม เอ๊ะ ป่ามันก็ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะ เห็นอะไรวะ เหลืองเหลือง ตัวอะไรอะ เหลืองเหลือง อะไรอะ ลูกเจี๊ยบเหรอ แล้วลูกเจี๊ยบตามเราทำไม เฮ้ยจ้ะ โอ้โห มีลูกเจี๊ยบด้วยเว้ย สีสัน โทนมาเดียวกับ Limbo เนี่ย เท่าที่ดู น่าจะไขปริศนา เอ้าหมู ฆ่าหมูเหรอ ลงฆ่าหมูเหรอ ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ เชิบเข้าไม่ได้ ผมต้องขึ้นตรงนี้ฮะ โอ้โห การปีนนี่คุ้นมากเหมือน Limbo เลย โยกเยกได้ไหม ไม่เชื่อ แล้วก็มาตรงนี้ เพื่ออะไรอ่ะ ดึงก่อนเหรอ ดึงเพื่ออะไรอ่ะ ประเด็นคือดึงเพื่ออะไร ไม่เข้าใจอ่ะ ดึงเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อมีไม้ด้วย ต้องเปิดเหรอ อ๋อ โอเค เอาให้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 ลูกเจี๊ยบมา ต้องใช้ลูกเจี๊ยบเหรอ เอาลูกเจี๊ยบมาทำอะไรอ่ะ เอาไม่เห็นตามมาเว้ยอยู่ไหนวะ ใช้ลูกเจี๊ยบเหรอ อ๋อ เดี๋ยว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 โอเคโอเค จับทางได้ละ ให้ลูกเจี๊ยบมาอยู่ตรงนี้ โอ้ยตามสิ ลูกเจี๊ยบ ไอ้ลูกเจี๊ยบนรก มึงก็เข้าไปข้างในสิวะ เดี๋ยวต้องล่อมาฝั่งนี้ ล่อลูกเจี๊ยบมาฝั่งนี้ แล้วก็ปุ๊บ เฮ้ยเจ๊บ แล้วก็วิ่ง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  แล้วก็กด ดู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 ลูกเจี๊ยบเข้าไป อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาลูกเจี๊ยบยิง ลูกเจี๊ยบไม่ตายเหรอวะ <laughs> จริงๆนะ ลูกเจี๊ยบไม่ตายเหรอวะ โหดจังเลยไอ้สอง ไอ้สอง เอ็งไปทำอะไรมา ดูสิ มีรู้สึกเราจะเดินบนหลังคา ไม่เสียวตกบ้างเหรอไงวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห กู Assassin's Creed เลย เอส ซี โอ มาเองว้าวปึกเข้าไป เอือเจ็บ ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตาย โอเค อ้าวเฮ้ย แล้วไปไง อ๋อ ต้องเข็นหรือเปล่า โอเค อะไรคือไม่มีการสอนเลยนะเกมนี้คือต้องสัมผัส สัมผัสได้ด้วยตัวเอง มาดูกันว่า ยังไงฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ชึบ เฮ้ย ทำไมมีซากหมู เหมือนมีอะไรชัยหมูอยู่อะ อะไรอะ ไม่ฟื้นนะ คงไม่ฟื้นนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคลนมึงลึกไปนะเนี่ยเฮ้ย นี่กูจะว่ายในโคลนได้เหรอเนี่ย เดี๋ยวจะ จะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โมเมนต์ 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 โอเค อีกแล้วอ่ะ เอ๊ะ มันมีอะไรชัยหนอนอยู่อ่ะ อะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะฮะ โอ้โห หลายตัวเลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวชัยตูดด้วย <laughs> ตัวนี้ชัยตูดจากฮาเลย เออ โอเค ไปละ โชคดีนะเพื่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กูบอกโชคดี กูบอกโชคดีปุ๊บ โอ้โห เอส ซี โอ เอส ซี อาร์ คือ โดนหมูชน อะไรวะ อ่อนแอจังเลย โดนหมูชนครั้งเดียว เดี๋ยว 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 เอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ยจะมาโอ้ยคุยดู จะจะโอ้ยนี่กูโกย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 แล้วจะถูจุบปะตีโมเมนต์โมเมนต์ จะมาจะโอ้ยโมเมนต์โมเมนต์ เดี๋ยวเดี๋ยวมันทางตันเพื่อนเดี๋ยวมันทางตัน ผมพุ่งอย่างนี้เลยเหรอ มึงยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้ทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะ โอเค สงบยัง โดนใช้ตูดไปนะโอเค ดึงดึง อ๋อเหมือนโดนเป็นปรสิตปะ มามาเพื่อนเพื่อนมานี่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  เราเรารู้ว่านายไม่ไหวแล้วนะแต่ว่าเราเราเราอยากจะทำทำไขปริศนาเพื่อนยืมหน่อยนะ ไหนดูสิ อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเป็นแกนควบคุม ทางนั้นนะฮะ มีโดดด้วย ต้องใช้สองคนหรือเปล่า มันก็เปิดไม่ได้อยู่ดีวะเดี๋ยวกันนะ อ๋อเดี๋ยวได้ได้ละได้ละ โอเค มีการควบคุมอย่างนี้ด้วยฮะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตุ๊กตาหรือว่าอะไรนะฮะ เดี๋ยวนะต้องดึงไหมเหรอ โอเคดึง ดึงแล้วไงต่อ เออจะเอาออกเนี่ย อ๋อเหมือนเกี่ยวกับการควบคุมอะไรสักอย่างนะฮะไม่รู้ว่านั่นเป็นคนหรือเป็นตุ๊กตาหรือเป็นหุ่นอะไรนะฮะ ทีนี้เราเราจะเปิดยังไง ย้ายจากป่ามาโรงงานเออจะเออจะ โอ้มีแสงสว่างโอ้สวยงามสวยงาม สภาพเมืองเหมือนโดนอะไรนะฮะ ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของเกมเป็นยังไงนะฮะ ที่แน่มีการจับคนแน่นอนแล้วมีการควบคุมเอ๊ะเขาต่อแถวซื้ออะไรกันนะ ไอโฟน เจ็ด หรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวมีรถอีกแล้วอะรถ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 บรรทุกอะ ต่อแถวซื้ออะไรกันนะประเด็นคือต่อแถวซื้ออะไรกัน แล้วเราแล้วเรากำลังจะไปไหนประเด็น อ้าวเราจะขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อใช้อันนี้เหรอ อ้าว อ๋อโอเค อ่ะ แล้วก็ใส่โซ่ขึ้นไปใช่ไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะเร็วๆไอ้สอง มีหมาอีกไหมเนี่ยหมาเองก็วิ่งเร็วเหลือเกิน ไหนดูสิ โอ้โห มูเมนต์เกมนี้มันสุดยอดจริง อะไรอ่ะ นกอีกแล้วเหรอ ใช่นกปะ น่าจะเป็นนกนะฮะ อ๋อ อะไรอ่ะ จะต้องทำอะไรข้างบนเหรอ เราต้องไปทางนี้ก่อนฮะ รู้สึกข้างบนยังทำอะไรไม่ได้ อืม ปีนขึ้นไปฮะ ดูซิจะมีอะไรนะฮะ ก็ไม่มีอะไร มาทำไม <laughs> มาทำไม แล้ว แล้วไงอ่ะ อืม ก็ไม่เห็นทำอะไรได้เลย ทำไปทำไมอ่ะ ประเด็นคือทำไปทำไม มันไม่มีอะไรนะเนี่ย เดี๋ยว <laughs> มันโดดไม่ถึงนะ อ๋อ เดี๋ยวกันนะ รู้แล้วละ เราต้องดึงเองก่อนวะ อ๋อ นี่ไง ก็ยังว่ามันโดดไม่ถึงนะ ถ้าจะให้โดดอย่างนั้นนะ โอเค อ๋อ ต้องใช้สมองนี่เนื้อเกมนี้ จากผู้สร้าง Limbo ถึงจะเล่นเกมเองไม่จบก็เหอะใน Limbo เนี่ย <laughs> เกมนี้แหละจะต้องจบแน่นอน ขอรับประกัน เฮ้ยจะบูเจ้าอีโอ้ยเหมือน Assassin's Creed โอ้โห มา เรียบร้อย เดี๋ยวนะ ถ้าดันไปไล่ไม้ที่ยื่นเนี่ย มันไม่ตกแล้ว มันไม่แตกแล้วตกลงไปตายแล้ว มันจะต้องรีบดันแล้วก็ต้องรีบลงไป เฮ้ยจะไปถูกเฮ้ยชอบผมนี่ รู้ทัน รู้แกวอย่ามาโกหกกันเนี่ย มันมีอะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนต้องลงไปข้างล่างนะฮะ ก็เอาไว้พบกันต่อไปคลิปหน้านะครับกับ INSIDE สายันสวัสดิ์ครับ